สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของครูแมวเหมียวเนาะ เห็นภาพที่น้องมานะเพิ่นส่งข้าวส่งของไปให้ทางบ้าน ทางคุณย่า แกะกล่องเบิ่งของลุ้นกันเนาะ ว่าเป็นอิหยังแน่น้อ ผู้ใดส่งมา อันที่คุณย่าเห็นว่าเป็นกระเป๋าน่ะ มันคือกระเป๋าใส่ตุ๊กตาบ่น้อ คุณย่า ตุ๊กตาเด็กน้อยเขาเจ้าสิซื้อนะ ที่น่ารักน่ารัก มีตัวหยังก็ลาบูบูพวกนั้นนะค่ะ คุณย่าก็เห็นน้องปาล์มเนาะ เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่ ก่อนหน้านั้นคุณครูเห็นเพิ่นไป ตอนเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ หรือหยัง ที่เพิ่นไปห้างกับทางอาแคท เพิ่นก็จะซื้อเคสโทรศัพท์ไปให้น้องปาย แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าจักสิเป็นเบิ่งรุ่นใดจั่งใด ซื้อบ่เป็น เพราะว่าอันอาฟอยเพิ่นบ่ได้มา เพิ่นไปกับอาแคท ซื้อบ่ได้ บัดหานี่เพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้ มันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนในยุคปัจจุบัน บ่แม่นว่าแค่นักเรียนเนาะ อย่างเฮา อย่างคุณครู อย่างพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี เสร็จแล้วก็เลยคล้ายๆ ประมาณว่า ทุกคนก็คืออยู่กับโทรศัพท์ เบิ่งคลิป เบิ่งนั่น เบิ่งนี่ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง เห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจ ดีอกดีใจนำเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็ เอาง่ายๆ คือสมัยตะกี้อยากได้โทรศัพท์เจ้าของก็เป็นโทรศัพท์มือสองเก่าๆ ใช้ก็บ่ค่อยดี ร่วนๆ นะคะ ร่วนๆ บัดนี้ให้น้องเจ้าของก็อยากให้มันได้ดิบได้ดี อันนี้คือความฮักความแพงของอ้ายที่มี เฝ้าเบิ่งเฝ้าติดตามของความมีน้ำใจของเพิ่นกับคนในครอบครัว ที่ผ่านมาปลดหนี้ให้ย่า ซื้อของเข้าบ้าน สร้างเฮือนสร้างซานเป็นหน้าเป็นตาในหมู่บ้าน มีรถมีเรือ โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างมานะ นี่คือสิ่งที่บักหล่าเฮ็ดไปแล้ว ให้พ่อแม่เห็นแล้วปลาบปลื้มใจ คุณครูแมวเหมียวก็ดีใจภูมิใจที่มาเป็นส่วนหนึ่ง ได้ผลักดัน ได้เป็นกำลังใจให้มานะนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ เว้ายามใดก็คิดพ้อทุกสิ่งทุกครั้งนะคะ ที่เพิ่นเติบโตขึ้นมานะคะ บทเพลงหลายๆ บทเพลงที่เคยเขียนให้มานะ มันก็ยังกินใจก้องใจอยู่ในความรู้สึกของคุณครู ฟังเพลงเก่าๆ ย้อนความรู้สึกไปนำกันเนาะค่ะ พ่อๆ แม่ๆ ดีใจกับน้องปาล์ม ดีใจกับคุณย่าคุณปู่ทางครอบครัวเพิ่นที่มีลูกชายมีหลานชายที่ฮักที่แพงเนาะค่ะ เอานะคะ ทักทายไว้เพียงแค่นี้ก่อน ฟังเพลงม่วนๆ นำกันจ้า
ย้อนเป็นความหวังของหมู่บ้าน สิมาขี้คร้านบ่ได้เด้ เฮือนเก่าหลังน้อยเพเพ หลังคากะรั่วอยู่บ่คุ้มฝน หากินสืบมือมันคือวิถีของคนจน อยู่ไม่ได้ก็ต้องทน ชีวิตดิ้นรนหวังส่งลูกเรียน คนเป็นบักอ้าย พอเติบใหญ่ทำไร่ไถนา หยุดการศึกษา หัวเจ้าไม่มาด้านการอ่านเขียน ใช้แรงเป็นหลัก ให้น้องสาวหล้าพากเพียร ครอบครัวแค่หนึ่งได้เรียน ทางเลือกก็มีแค่นี้ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาว สดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เล่าเรียน ตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมี ปริญญาติดฝาบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียน สู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่ง ทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนถิ่นเนา เอาปริญญามาฝากด้วยเด้อ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาว สดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เล่าเรียน ตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมี ปริญญาติดฝาบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียน สู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่ง ทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนถิ่นเนา เอาปริญญามาฝากด้วยเด้อ